สวัสดีค่ะ ทุกวันนี้มืดเร็วมาก สี่โมงครึ่งมืดแล้วค่ะ เห็นเรือลำนั้นแล้วนึกถึงเรือขนทรายที่บ้านเรา นี่ดูตึกเนี่ยค่ะ มันเป็นตึกที่แปลกจัง ที่ว่าแปลกคือยื่นออกมา ด้านขวาตรง แต่ทางด้านซ้ายมันจะยื่นยื่นออกมาอย่างนั้นนะคะ รับน้ำหนักได้ยังไงนะ นั้นตึกวันเวิลด์เทรด พาหมาน้อยลงมาเดิน ว่าจะไปเก็บแปะก๊วย ไปเก็บไม่ทันแล้ว เพราะว่าเก็บแปะก๊วยนั้นน่ะ เก็บเสร็จ เวลาเก็บก็ต้องระวังค่ะ เพราะว่าเนื้อแปะก๊วยมันจะมีกลิ่นเหม็นมาก เก็บเสร็จก็ต้องรีบล้าง ล้างนานมากค่ะ กว่าเนื้อของแปะก๊วยจะหลุดค่ะ ใช้เวลานานมากๆเลย ตึก Empire State กำลังจะเปิดไฟแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าคืนนี้เป็นสีอะไรเสียดาย ไม่ได้ไปเดินป่าทำคลิปเก็บเห็ดเลย เพราะว่าโทรศัพท์เต็มทุกเครื่องเลยค่ะ หน่วยความจำเต็ม ยังมีอยู่เครื่องใหญ่เครื่องใหญ่อะค่ะ ถ่ายวิดีโอไปสองนาที เต็มละ มันแปลกมากเลย ตรงจุดนี้มันจะเป็นลาน เป็นลาน เป็นสนามหญ้า คนชอบมานั่งเล่นค่ะ มันมีหลายจุดมากใน ใน park เนี้ยค่ะ มีสนามให้นั่งเล่นอยู่หลายจุด อ้าว ยังไม่เปิดอีก ไม่รู้ว่าเรือลำเนี้ยเขามาทำอะไร จอดอยู่ จอดอยู่ จอดอยู่เฉยๆ เรือดูดทรายแน่ๆเลย อาจจะเป็นเรือดูดทราย <laughs> น่าจะเป็นเรือดูดทรายยังไม่เปิดอีกไฟ Empire State สงสัย สงสัยอีกประมาณครึ่งชั่วโมง ถึงจะเปิด ไม่ได้ลงมาสองวัน ยังค่ะ ยังไม่เปิด ตรงนั้น รถเยอะ ปีนี้ก็ไม่ได้ ปีที่แล้วก็ไม่เห็น ปีนี้ก็ไม่เห็นที่ว่ามันจะมีอยู่วันหนึ่งที่พระอาทิตย์ ตอนที่พระอาทิตย์จะตกดินค่ะ เขาเรียกอะไรไม่รู้ เขามีชื่อเรียกวันวันนั้นนะคะ อะไรไม่รู้แล้วลงท้ายด้วยว่าแมนฮัตตัน พระอาทิตย์จะดวงใหญ่มาก อุตส่าห์บอกเออรู้แล้วว่าต้องไปตรง สามสิบสี่ ไปที่ถนน สามสิบสี่ ค่ะ มันจะเห็นพระอาทิตย์อยู่ซอกตึกแบบเนี้ย ปีก่อนนู้นไปดูที่ Times ยังไม่ถึง Times Square ไปตรง Fifth Avenue ตรง Bryant Park ค่ะ ข้างๆ หอสมุดใหญ่ค่ะ ไปไม่ทันพระอาทิตย์กำลังจะลับฟ้าพอดีเลยได้ภาพมาไม่สวย เขาจะมีชื่อวันนั้นด้วยค่ะ จำ จำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าวันอะไร เออ อากาศเริ่มเย็น แต่ยังดีที่ยังไม่ต้องสวมถุงมือ อากาศเย็นโทรศัพท์ก็มีปัญหา อากาศร้อนโทรศัพท์ก็มีปัญหาค่ะ ถ้าวันไหนร้อนๆนะคะ ถ่ายวิดีโอไปอุณหภูมิขึ้นเครื่องจะดับ เตือนแล้วเครื่องดับ เช่นเดียวกันกับอากาศเย็น วกกลับมาอีกก็ยังไม่เปิดอีก <laughs> เดี๋ยวจะยืนรอดูว่าเขาจะเปิดเป็นสีอะไร ต้องเป็นเรือดูดทรายแน่ๆค่ะ ไม่งั้นไม่ ไม่จอดอยู่อย่างนี้นานๆหรอก ต้องเป็นเรือดูดทราย เพราะถ้าไม่ดูดทรายเนี่ย มันก็จะ มันก็จะเป็น เขาเรียกสันดอนเหรอ สันดอนใช่ไหมคะ <laughs> ไม่รู้ว่าเรียก เรียกไม่ถูก เขาจะต้องดูดทรายค่ะ ไม่งั้นน้ำก็จะตื้นเขิน ถอยไปละ เจอบ่อยค่ะ เจอทุกเดือนเลย เรือแบบเนี้ยค่ะ ก็มาจอดอยู่อย่างเงี้ยเป็นจุดๆ โอ้ อากาศเริ่มเย็นแล้ว หันมาอีกก็ยังไม่เปิดอีก <laughs> ยังไม่เปิดอีก คงไม่รอแล้วนะคะ เพราะว่ามัน อุ๊ย ลูน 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 นั่นน่ะ ลูน ลูน ตามรูน แถวนี้จะไม่มีนก อะไรนะ ที่นก นกกระสาหรือนกกระยางนะคะ นกกระสาใช่ไหมคะ ที่ขายาวๆ ตัวบางตัวก็สีเทา บางตัวก็สีหม่นๆน่ะ ไม่มีนะคะ นกกระยางก็ไม่มีแถวเนี้ย จะมีให้เห็นก็คือนกนางนวล เขาห้ามให้อาหารค่ะ แล้วก็จะมีเหยี่ยว เคยเห็นเหยี่ยวอยู่สามตัวแล้วไม่เห็นอีกเลย ไม่รู้ว่า นู่นแหละ คงพอปิดเครื่อง ปิดคลิป รับรองพอปิดคลิปแล้วไฟ Empire State จะเปิด ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ ขอให้ทุกท่านอยู่อย่างปลอดภัย ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ